แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะ แม่น้ำพิงเพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้กินมื้อ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้ ตอนเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง นี่แม่น้ำคิงเพิ่นแกงหน่อไม้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> มื้อนี้อยู่กันสองคนพี่น้องเอ้ย น้องน้ำคิงเพิ่นเมื่อวานเนาะเพิ่นเมื่อวานกับอีแม่ เพิ่นไปเด่นเพิ่นเห็นอีแม่มาตลาดบางเสาร์นี่ เพิ่นแล่นนำอีแม่ขึ้นรถอีแม่พอ ขึ้นรถนำแม่ย่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากไปเด่นบ้านเนาะไปเด่นกับน้องสายป่าน <laughs> ก็เลยให้เพิ่นไป มื้อแลงสิไปรับเพิ่น เพิ่นอยากไปก็เลยกินกันสองคน ผัวเมีย <laughs> อย่า แกงใส่
กินข้าวสองคนผัวเมีย
หอยใส่ผักขานำ ผักขา ใส่หอยขม ของแซ่บพี่น้องบ่มีผักกะแยงเขาใส่ผักขาเนาะยามนี้ เพราะว่าผักกะแยงมัน ถ้าฝนตกถ้ายามแล้งยามฝนจั่งได้กินผักกะแยง ยามนี้แกงใส่ผักขาเอา แซ่บพี่น้อง คือว่าผักชะอมหั้นแหละ ผักขา หิวข้าวตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงกว่าแล้ว
ใส่หอยจูบนำ อันนี้มือข้อยคือสั่น
หิวข้าวแห้งหมดแล้ว
เป็นหิวบ่แต่ว่าปากยังบ่ค่อยอยากปานใด ท้องบางจ้ะ โลกคิดฮอดน้ำขิงแท้ หอยหั้นดอกมัก
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน เดี๋ยวไปจัดสถานที่กัน อ้าว
อาดำ
พี่น้อง ข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวสองคนเนาะพี่น้องมื้อนี้แกงหน่อไม้ยามเพลก็เบิดเท่านั้นแหละเนาะความแซ่บ
มาเด้อ เนาะ มีจุจีเนาะ ผักกระถิน
อยู่สองคนนี่ก็เงียบดีค่ะ มีลูกสาว เป็นเหงาๆ <laughs> บ่มีคนเล่นนำ ราคาอ่อนๆเนาะ
ช่วงเดือนนี้ก็สิแดดแน่พี่น้องเอ้ยแถวบ้านเรา
ดอก็มีเด้อ
อันนี้ว่าท่านยังท่านฮอดเมษาเนี่ยถ้าเดือนเมษาโอ้แฮ่งฮ้อนพี่น้อง นั่งอยู่กลางเนี่ยโว้ย เอ้า
หอยหลายกว่าหน่อไม้ อ่ะวันนี้หอยเป่าอะ
แกงหน่อไม้ใส่หอยขม
แกงหน่อไม้ใส่หอยขมกินเที่ยง <laughs>
เสียงอาจสิดังแหน่เสียงรถกายไปกายมาเพราะเรือนอยู่แคมทาง
เดบักลอ ทำมือเผ็ด
ฮ้อนแท้ฮ้อนบ่า
อากาศยามแล้งมันร้อนแล้วมันอ้าวเนาะ มันแดดแล้วมันอ้าวหั้นนะ อ้าวกลางวันมา กลางคืนก็นอนดึกเพราะว่ามันอ้าว
ปกติก็นอน
อืม
7 โมง 8 โมงแลงหรือว่าทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มก็นอนแล้ว เดี๋ยวนี้ยังที่ได้ก็3 ทุ่ม 3 ทุ่มขึ้นเมื่อหรือว่า9 โมงขึ้นเมื่อเนาะ9 โมงแลงหรือหา10 โมงจั่งได้นอน
เผ็ด อ่อนๆเลย
ผักคานี่แนวมักข้อยนะ มักที่สุด หนึ่งกินกับแจ่ว
เป็นใจแกงหน่อไม้มากอยู่แล้ว อืม อืม เนาะ อิหยังได้กินข้อยตั้งแต่เก่า
เดี๋ยวเราสิ กินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วยังสิเฮ็ดอันนั้นอยู่เนาะแปลงรถ ตอนนี้ กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่ดอนก็สิ มา แปลงรถพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้ออก เพราะว่า อันนี้มันรวมเนาะซื้อมาเปลี่ยนใหม่พี่น้อง นี่ เรื่องจับตีนมันเนี่ย นี่กระโตะตัวนี้เนาะมันรวมมันเสียแหละพี่น้อง มันเบิดนี่ แล้วก็ พอเราไปถามสร้างเขาว่าให้ซื้ออันนี้ใส่เนาะ พอเราก็เดินไปซื้อมาใส่บางเสาร์นี่ ราคาประมาณ100,000 กีบเนาะหรือว่า300 กว่า 300 กว่าบาทเนาะ เนี่ยเตรียมใส่เดี๋ยวจะหั่นใส่ ตอนนี้แม่น้ำคีบมันก็ เมื่อหน้าเนาะ ออกไปเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรา ปลางัวกินนะ มันต้องในโยกขึ้นนะหันขิงออกเนาะ หันขิงออกก่อน มันดูเดียวดูดีอ่ะ แนวสีดเมียง มาแต่หน้าบ่ มาจ้ำนี่เห็นไหมติ ไปแต่เองมาแต่หน้าพอดี
จับ
รับบ่อยมันปินนะ
นี่นะพ่อเซาเลย
เออ
นี่แบบพอดีนะ
รับบ่อยมันปินนะ <laughs> จับกระแจ
<laughs> ก็คิดว่าจับคิด
นี่อะไรก็ได้
เจ้าฮักก็เปิดแต่ขอยก็มาแต่หน้าหาบ่เฮ้ย เอ้า คือพอดี <laughs> คือเหมาะเจาะ
นี่ก็รวมหมด
ป้าไปขาย
ฮะ
ป้าไหว ขายเล็กขายยาง
นี่เห็นว่าน่ะอันนี่ มันรวมหมดเนาะนี่ ก็ได้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่บ่ฮู้ว่า มันสิ แกนบ่ฮู้ว่าแกนมันสิจ่อยน้ำหรือบ่หรือว่ามันสิอันนี้เนาะ ถ้ามันบ่ได้คือถือว่าเป็นน้ำแกนมันน้ำเดี๋ยวเราสิเอาหันตัวนี้ออกน้ำ หันไปเอาให้ถึงนะ ตอนนี้ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้คือตัวเก่ามันบ่มีขมใช่เนาะ เห็นไหม บ่มีขมซ้ำ แต่ว่าตัวนี้มันก็ลุยบ่แห้งปานใด แค่สิลองเอาตัวนี้ใส่ นี่ตัวใหม่มันก็ขับปึ๊บเลย
แล้วหรือบ่คะ
แน่นตึงของใหม่
อืม ตัวเก่าหันโอเดดโอเดดอยู่เนาะแบบว่ากลวยมันเป็นแบบกลวยๆหั้นนะ
เก่า มันหลายปีแต่พี่น้องจะชิบะจะปีเนาะรถไถตัวนี้
แม่น ตั้งแต่ข้าวใดน้อ ตั้งแต่ขึ้นเรือนใหม่ขึ้นมาอยู่เทิงโนนใหม่บ่จักตอนอยู่เรือนลุ่มหั้นยังเอาควายไถอยู่เดะ แม่นแหละขึ้น หลายปีแล้วแหละ
หลายปีมันก็เสื่อมสภาพไปเป็นของธรรมดาเนาะ ขนาดคนเราก็ยังหลายปีไปก็ยังเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเดือดสิบ่มีแห้ง ภาษายังโดด ใส่งานอยู่กูปี เห็นคักปานยังบัด ไปบ่ไป ไปกำมันมั้ง ที่เบิ่งว่ามันทอกันอยู่บ่ โอ เคพอแล้ว
เอาละ
เราที่ใส่มัน ผมเดินทางวันนี้ซ้ำชีวิต
คิงอันนี้ก็เปลี่ยนบางไร
ขี่ไปหันว่านี่ก็บ่หานขี่ไว้นะ
ก็คิงมันสิออก
แกนมัน แกนขิงเที่ย แกนขิงมันออกเดี๋ยวเอานี่ใส่ก่อนโอ้ลืมเอานี่ใส่แต่ว่าใส่บ่ได้ นี่เฮาอ่านสั่งเสามาพี่น้องนี่ เสาลักหัวเสาปูนเนาะ เพราะว่าเชดหัวไอ้นี่ไปรีวิวนี่แหละหัวข้างนี้แหละ
มันสิบ่ยาวโพดแล้วบ่
มา ทางหัวมาทางรถเลย
มา อันนั้นม้างรถแล้วก็สิมารีวิวหัวเด้อเนาะพี่น้อง หลังจากเพิ่นแปลงรถแล้วนี่พี่น้อง แต่ว่าแต่กี้มันจะมีหัวอยู่นี่เนาะเป็นหัวธรรมดาแบบเป็นไม้อันนี้ ไม้ดักขัวน้อยๆธรรมดาเนาะ เราบ่ได้เฮ็ดโดนได้เฮ็ดตั้งแต่ขึ้นมาเพราะบัดนี้เราสิเปลี่ยนใหม่เนาะม้างออกเปลี่ยนใหม่เราก็เลยซื้อ สั่งหลักปูนมาเนาะนี่เด้เป็นเสาปูน นี่20เสา พี่น้อง เพื่อสิมาเฮ็ดแต่เบื้องนี้ได้นี่บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่ จนอ้อมพู้นอ้อมหลังบ้านพู้นแหละพี่น้องก็กว้างเติบเนาะ ตามแนมเบิ่งก็มันคือสิบ่พอหรอกแต่ก็สั่งมาส่ำนี้ก่อนเนาะ บ่พออยู่แล้วแหละจั่งใดก็บ่พอ
เอา เพราะอยู่แล้วเพราะว่าเอาแต่ข้างเดียวเด้ข้างหน้าเราบ่ได้เอาข้างหลังเราก็เอาลักใหม่เอา
แม่น
เพราะว่าก่อนสิเอาลักปูน
คัน
มันถาวรนะพี่น้องเพราะว่านี่ก็หัวนี่คือเว้าเนี่ยเฮ็ดตั้งแต่ข้าว
แม่น ตั้งแต่ข้าวขึ้นมาพู้นแหละ
อีพ่ออีแม่พู้นแหล้วเนาะ
แม่น
มันก็อันนี้คือชาวปูนมันสิหลายๆปีแน่แบบว่าอยากเฮ็ด บาทเดียวมันแล้วนะพี่น้อง
แม่น ก็ได้เอาเสาปูนมาเนาะข้างหน้าก็ บ่ได้เอาเนาะ บัดหน้าอนาคตข้างหน้าจั่งค่อยต่อเติมไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะ แล้วก็สั่งน้ำหมักจับมาคือกันเนาะน้ำหมักจับอยู่ในเรือน
โอเค
สามโขง บัดเฮ็ดผู้ใดจั่งสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง